ทิวทัศน์พาเดินทาง อ้อมป้อม อ้อม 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 อ้อมไปทั่วทั่วเนาะค่ะ ก็จะบ่ขึ้นโดนดอกค่ะ ไปตามบรรยากาศ ไปตามเส้นทางเราในการเดินทางของเรา พอเรา อั่น เดินทางไปจุดใดที่เป็นจุดที่น่าสนใจเนาะ
เอาตามระบบซะไปเนาะ โดนบ่โดน
เราก็จะ เออ เราก็จะลง แวะลง พาชมทิว วิวทิวทัศน์ข้างทาง ถ้า ถ้าช่วงนั้นเน็ตเราดีเราก็จะสามารถพาให้ชมได้ อ่า หลายหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็ไปกับรถว่าเถาะไปค่ะ เป็นการเดินทาง ซึ่งในการไลฟ์สดของเรา เราบ่ได้ขับรถเองค่ะ เพราะว่าเรามีหน้าที่ในการไลฟ์สดเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เราก็เลย อ่า มีหน้าที่ในการควบคุมกล้อง แพนกล้องให้พี่น้องเราได้เบิ่งบรรยากาศสวยสวย เมื่อกี้นี้เราก็ได้ไปเบิ่ง อ่า ต้นคูนงามงามมาหว่างหนึ่งเนาะ ทางช่องของตาแอ๊ดพาเลาะ เราก็เลยได้มีติดไม้ติดมือมานำ งามอีหลีเดะค่ะ ทั้งงามทั้งหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
โอ้ มันแก้ว
อืม
ไม่เอากันก็คือมันแก้ว
อึบ นี่ เราจะให้เบิ่งดอกคูนของเขา มันเป็นดอกคูนที่ อะ แพนกล้องให้เบิ่งค่ะ
ดอกใหญ่
นี่เป็นดอกคูนที่ว่ามีกลิ่นหอมนะคะ ดอกของเขาจะสวยเดะค่ะ ขาวสวยมากนะคะ ไปด้านปลายของเขาจะ มันจะเป็นสีเหลืองเหมือนกับดอกคูนทั่วทั่วไป แต่ว่าพอมันบานแล้วมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ สีขาวสะอาดอมเหลืองนิดนิด ข้างบนจะติดเหลืองอยู่ แต่ว่าข้างล่างจะขาวมากเลยค่ะ ดอกขาว แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมาก มัน มันจะเป็นกำลังออกดอก ต้นนี้กำลังออกดอกเป็นพุ่มเป็นพวงใหญ่เลยเดะค่ะนี่ พวงใหญ่มากค่ะนี่ ตรงนี้นะคะนี่ โอ้ เป็นพุ่มเป็นพวงตาสะออน เราก็เลยเพียงแต่ได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งค่ะ เราบ่ได้ บ่ได้ เราบ่ได้ อ่า เขาเอิ้นว่าเราบ่ได้ อั่น พาลงชมตอนนั้น ดู ดู ดูเกสรของเขาค่ะก็สวยงาม ใหญ่มาก บ่ บ่เหมือนกับดอกคูนทั่วทั่วไปนะคะนี่ เขา เพิ่นบอกว่าต้นคูนต้นนี้มันเป็นต้นคูน อ่า มาจากต่างประเทศว่าซั้น บ่รู้ว่าแม่นบ่ แต่ว่าหอม มีกลิ่นหอม ถ้า ถ้าผู้เพิ่นเก่งเก่งเพิ่นก็จะสามารถ อ่า ของบริษัทต่างต่างคิดว่าเพิ่นจะสามารถสกัดเอากลิ่นหอมของดอกคูน เป็นกลิ่นหอมที่หอมอ่อนอ่อนเดะค่ะ แต่ว่าหอมลึก หอมลึกมาก หอมลึกแต่ว่าหอมอ่อนอ่อน
ลึกสี่เมตรห้าเมตรพู้นติลึก
สวยมาก โอ้ บ่แม่นสี่เมตรห้าเมตรแล้วเป็นกิโลพู้นล่ะค่ะ
<laughs> ความลึก
เออ นี่แหละสวยงามมาก
เอ อ
เป็นดอกคูน เป็นดอกคูนที่ว่า อ่า ราคาของเขาจะแพงนะคะ ราคาต้นเขานี่เราไปเบิ่ง
ต้นส่ำเราเบิ่งนี่สองพันกว่า
อืม ประมาณสองพันสามพัน หลักพันขึ้นว่าเถาะไปค่ะ ที่เราไปเห็นเนาะ
ต้นใหญ่สี่พันกว่าเนาะ ต้นส่ำขา
เออ ต้น
ต้นส่ำแขนนี่สองพันกว่า
ต้น ต้นที่ออกดอกอยู่นี่เป็นพุ่มเป็นพวงนี่เนาะ นี่ สวยงาม แต่มันมันก็หลายหลายอีหลีแหละค่ะเราก็เลยเอามาให้เบิ่งว่า จะเป็นต้นคูนแบบข้างบนจะเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ แต่ว่าพอเขาออกดอกออกมาได้หนึ่งแล้วบานพอเขาบานเนาะจะเป็นสีเหลืองพอบานเต็มที่ก็จะเป็นสีขาวค่ะ ดูเกสรของเขานะคะ เกสรของเขานี่จะเกสรของเขานี่ โอ้ใหญ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆดวงตาที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทุกบ้านนะคะ ขอบคุณทั้ง สิบเอ็ด ดวงตานะคะ Please follow and like. I want I want follow and like. Thank you so much. Thank you my friend. Welcome to เส้นทางทิวทัศน์ Channel from Thailand and ตาแอดพาเลาะนะคะ
แอนตาแอดปะเลาะ
นี่ค่ะ สวยงามดีๆเลยค่ะนี่แล้วถ้าเอามาแค่ช่อเดียวค่ะ เอามาหนึ่งช่อหอมหอมมีกลิ่นหอมมาก เหมือนกลิ่นน้ำหอมเลย หอมมาก จะหอมตรงไหน หอมตรงเกสรของเขาเนี่ยค่ะ ตรงดอก ตรงดอกตรงเกสรของเขาเนี่ยนี่ตรงนี้เนี่ย
บ่ได้เอา สี อีกต้นหนึ่งเนาะมาเนาะ
แต่เอออีกต้นนั้นมันมีอันดอกหน่อยสีชมพูอีกต้นหนึ่งจะเป็นสีชมพูค่ะ
มันสีชมพูนะ โอ้ยสวยงามเลย
แต่ว่าต้นนี้จะเป็นสีสีขาวทั้งลุม แล้วก็เป็นสีเหลืองข้างบน ดอกของเขาจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ สวยงาม สวยงามและมีกลิ่นหอมค่ะ สวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมมานะคะ
เจ้าของเพิ่นว่า
อืม
มันยังอิหยังก็
อืม
มันคล้ายๆกับว่ามัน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 จะโรยแล้ว
อืม มันแม่นแม่นช่วงนี้นี่คือ
มันจะโรยแล้ว
คือคือมันจะร่วงแล้วว่าเถาะไปมันจะร่วงแล้ว ดอก อ่า ดอกคูณซึ่งเขาจะมีในช่วงหน้าเดือนมีนาเมษา
แต่ว่าเขาก็บานเต็มต้นเด้
แต่บานเต็มต้นนะคะ นี่ต้นนี้น่ะ ต้นสีชมพูกำลังบานแต่บ่ออกหลายบ่ออกหลายเท่ากับต้นสีสีเหลืองนี่ค่ะ สีเหลืองแล้วก็ปลายลงมาก็จะเป็นสีขาวนะคะ ขาวบริสุทธิ์เลยค่ะ แต่ว่าก็หอมหอมกลิ่นหอมมากค่ะ กลิ่นของเขาหอมมากนี่เขาเรียกว่าเป็นดอกคูณมาจากต่างประเทศว่าซั่น
เอ๊ะผู้ใดน่าเดี๋ยวนะอ่านให้แหน่
คุณอะไรเนี่ยนิสานะคะ วันนี้ลอดทางไหนคะ คุณโอ้คุณนาเดีย คุณนาเดียทางช่องตาแอดพาเลาะนะคะ
<laughs> เอ่อสวัสดีครับคุณนาเดียขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกันเนาะ
มีความสวยงาม
คน คนอ่านกับเพิ่นก็เบิ่งหลายช่องนะอาจจะบ่บ่ได้บ่ได้ทั่วถึงนะแต่ว่าคนขับนั่นถามว่ามองเห็นไหมไม่เห็นเพราะว่ามันตัวหนังสือมันตัวเล็ก
โอ้หอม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 มาก
ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้อ่านไม่ได้ทักทายกันก็ขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ก็จะเป็นเขาเอิ่นว่า กลิ่นหอมของเขาจะอยู่ตรงเกสรตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้แหละ ตรงเกสรของเขาตรงนี้แหละหอมมาก คือเสียดายที่เราบ่ได้ลงไลฟ์ตอนช่วงที่เราพาไปเบิ่ง จะมีดอกสีชมพูกับดอกสีเหลือง เหลืองขาวจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ จะเขาเอิ้นว่า อ่า ดอกคูณสีขาวว่าซั้น อั่น เจ้าของบ้านเพิ่นบอกเดะนี่ เจ้าของที่เพิ่นปลูกเนาะ เพิ่นว่าเป็นดอกคูณสีขาว แต่ว่าก็จะเห็นสีเหลืองอยู่ด้านบนเห็นบ่คะ นี่ดอกตูมเขาจะยังจะเป็นสีเหลืองอยู่เดะค่ะ พอมัน พอมันออกมาหน่อยหนึ่งมันก็จะเป็นบานออกมาแล้วก็จะเป็นสีเหลือง พอบานเต็มที่ก็จะเป็นสีขาว โอ๊ย สวยงามค่ะ หอมก็หอมค่ะพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งดอกคูณสวยค่ะ
เอามาเปรียบเทียบไหมกับอ่าต้นคูณบ้านเนี่ยต้นคูณบ้าน
ดอกคูณสวยๆ
ว่าลักษณะดอกเขามันมันมันต่างกันเลย
อืม ดอก ดอกของเขาจะใหญ่ผิดปกติพู้นล่ะค่ะ ใหญ่มาก แต่ว่าดอกคูณบ้านดอกคูณบ้านนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จะเอามา
ดอก ดอกคูณบ้านนี่
จะเอามาเปรียบเทียบกัน
รถมาข้างหลังเด้อ รถมาข้างหลัง
จะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูเฉยๆเรา เนี่ย
โอ้ รถหลาย รถหลาย
ตัวนี้ไม่เป็นไร ยืดถึงยืดถึงมาวะ
เดี๋ยวเราสิเอามาให้เบิ่ง พู้น พู้น นั่นคือดอกคูณบ้าน ดอกคูณบ้านก็จะเป็นสี นี่นี่เอาทางนี้ได้อยู่มั้ง ทางนี้ อันนี้ดอกคูณ ดอกคูณที่เราเก็บมา ขอเพิ่นมา เพราะมันบานหลายเพิ่นว่ามันกำลังสิร่วงเนาะ เราก็เลยขอเพิ่นมา เพิ่นว่าเอาได้เลย ยังไงมันก็ร่วงทิ้งเฉยๆ เพิ่นก็บอกเนาะ บัดนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกคูณบ้าน เอ้า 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 ตก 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 เอาได้บ่น่ะ นั่นเป็นดอกคูณบ้านค่ะ เป็นบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา เออ นี่แหละ นี่แหละ เออ หักลงมาช่อใหญ่ๆน่ะเลย โอ้ เอาพวงใหญ่ละโลด เอาพวงนั้นเลย พวงนั้นแหละ เอาทั้งพวงเลย เออ นี่นี่นี่
นี่
นี่ นี่จะเป็นดอก ดอกคูณบ้านค่ะ เอาหมดออกก่อน เพราะดอก ดอกเขา อ่ะ นี่ นี่มาเบิ่งดอกคูณนะคะเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ท่วมดอกคูณข่อยเลย นี่ อ้าว เดี๋ยวนะ
อืมบาทเลย
ดอกไม้เต็มรถเลยบัดนี้ นี่
ไม่เต็มรถเลยบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ย
นี่จะเป็นดอกคูณบ้านเฮาบอกดอกคูณบ้านๆเฮาเด้ค่ะ
สวยงามครับบัด
นี่เป็นดอกคูณบ้านๆเฮา
เอามาเปรียบเทียบกัน
นี่ดอกคูณที่ว่ามาจากต่างประเทศ
ไป
แต่ว่าดอกคูณของเขา ดอกคูณอันตัวนี้นี่จะหอมค่ะเนี่ย แต่ว่าดอกคูณ
เออ
ดอกคูณบ้านเฮาบ่หอมเด้ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ เห็นบ่ค่ะ
อืมดมใช่แล้วแม่นบ่
ดมใส่กันแล้วนี่ดอกคูณ อันตัวนี้นี่จะหอมนี่ จะหอมอยู่ตรงเกสรตรงนี้ อันนี้ดอกคูณที่ว่าเฮามาเพิ่นว่าต้นนึงมันแพงแพง ราคาแพง แต่ว่ามันจั่งใดมันก็จะร่วงแล้วเพิ่นก็เลยว่าขอเพิ่นมาเพิ่นค่ะ
โอ้อันนี้ก็งามคัก
นี่เห็นบ่คะ ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกคูณบ้านเฮาค่ะนี่ ตัวนี้เป็นดอกคูณบ้านเฮานี่ บ่มีกลิ่นหอมค่ะ อันนี้ฝักเขาเด้ค่ะนี่ ฝักดอกคูณ อันนี้ก็ฝักเขาคือกันนี่
จะออกฝักแล้วตัวนี้
เออ มันจะออกฝักแล้วนี่ เดี๋ยวพอมันออกฝักเฮามาไปขอเพิ่นเป็นฝัก
อ๋อ ออกฝักคือกันเนาะ
แม่น พอตัวนี้ไปออกฝักเฮาก็จะกลับมาเอา ของพอเพิ่นจะฝัก
อ่า
ไปเก็บฝักมันไปปลูกเอา สีชมพูพร้อม นั่นแหละ เอาไปเพาะเอาเนาะ
แม่น
อ้าว เฮาเฮาต้องไปหาเก็บ
เราบ่ต้องลงทุนแบบ
แพงคือเพิ่น
แพงๆคือเพิ่นเนาะ
เฮาเออเฮาบ่มีเงินซื้อต้นละ สองพัน สามพัน พุ่นแหมพี่น้องเอ้ย
ว้าย
สี่พันพุ่นแหละต้นมื้อนั้นถูกๆ พันสอง ว่าซั่น สิขายให้โอ้ยต้นน้อยๆหนึ่ง
สองพันสี่
เนี่ยอันนี้อันนี้แหละคือดอกคูณขาว แต่ว่าเขาจะเหลืองคือกันอยู่เด้เห็นบ่คะปลายของเขาก็จะเหลืองคือกัน นี่ให้ดูเลยนะคะว่า อันนี้ดอกคูณที่เป็น อันนี้ดอกคูณขาวตัวนี้กลิ่นหอมมาก
อืม
สีชมพูก็หอมค่ะไปดมเบิ่งแล้ว ดอกสีชมพูก็หอม แต่ว่าดอก แต่ว่าดอกดอกตัวนี้นี่เป็นดอกคูณบ้านเฮาบ่หอมบ่มีกลิ่นหอมซื่อๆอยู่ค่ะ ตัวนี้สีเหลือง
โอ้น้ำมาหลายแล้วเว้ย
สีเหลือง นี่สีเหลืองนี่บ่หอมนี่เป็นดอกคูณบ้านเฮาเด้อค่ะนี่ แต่ว่าตัวนี้หอมมากกลิ่นหอมแรง หอมไม่มาหอมนุ่มนวลนะคะมันมันหอมลึกนะนะหอมลึกหอมนุ่มนวลหอมหอมอีหลีว่าจะไปค่ะ นี่
โอ้ บ่เฮ็ดสะอาดรถคือข่อยเด้อบาด
นี่ อ่า นี่ล่ะค่ะเฮามาให้เฮามาเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างดอกคูณบ้านเฮากับดอกคูณ อันดอก
มันก็สวยงามอีหลีนะดอกไม้น่ะซ่อน
อืมนี่
เป็นตาออนซอน
เอาขึ้นไปข้างเทิงกัน อืม นะคะบ่ค่ะ สวยงามต่างกัน อันนี้ก็ดอกคูณ ดอกคูณเสียงแคน เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดคลิปเอาไปเฮ็ดคลิป ถ่ายดอกคูณแล้วก็ใส่เสียงแคนเนาะพี่น้องเนาะม่วนๆ ไปเปิดเป็น StreamYard บัดนี้ นี่
อืมใช่ๆๆๆ
นี่นี่นี่ เฮาก็จะให้เบิ่งโอ้หอมหลายอีหลีค่ะหอมคักหอมแหน่พี่น้อง นี่นะ คนละพันนะคะ คนละพัน คนละพันต่างราคา ตัวนี้มีราคานะคะ ตัวนี้มีราคา
เขามีราคาแล้วหนึ่งเขากลิ่นหอม
ตัวนี้มีราคา เออ กินก็หอม
สองดอกใหญ่
ดอกก็ใหญ่พร้อม เบิ่งดอกคูณบ้านเฮา เด้อนี่เด้อดอกนี่ดอกคูณอันนี่ตามมาเบิ่งของดอกคูณบ้านเฮาบัดนี้ค่ะ นี่ดอกคูณบ้านเฮา นี่ ช่อดอกจะแค่นี้นะคะ ช่อดอกจะอยู่แค่นี้ แต่ว่าตัวนี้เบิ่งดูค่ะพุ่นนะ พึ่งวึ่งนี่พึ่งวึ่งพึ่งวึ่งแปลว่าใหญ่ อันนี้นี่ นิดเดียวนะคะ นี่แหละความงามมันความความใหญ่กับความงามมันก็ต่างกัน
ร้านอันนี้เจ้าคิดตั๋วเขาเนาะว่าบักแตงนั่นหวานแซ่บ
อืมบ่เอาแล้วบักแตงขี้ตัวเฮา
<laughs> จากสวนเพิ่นว่า
กินก็บ่ได้สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณสมคิดใจจริง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาส่งกำลังใจบันน้อยๆอีกแล้วค่ะ คุณสมคิด อันผ้าเดินทางแล้วค่ะ แต่ว่าเจอดอกคูณไหมคะดอกคูณนี่ค่ะ ดอกคูณตัวนี้นะ ดอกคูณขาว ไปเจอดอกคูณขาวกับดอกคูณสีชมพูมีกลิ่นหอมมากค่ะ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่านี่นี่กลิ่นหอมเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงเกสร อยู่ตรงเกสรอยู่ตรงเกสรดอกเขาค่ะ เป็นดอกคูณสีขาว แต่ว่าแต่ว่าตอนที่มันมันเป็นตูมอยู่มันก็สีเหลืองอยู่เด้บานเล็กๆออกมาก็จะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าบานเต็มที่จะเป็นสีขาวดอกน้อยใหญ่ ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกคูณบ้านเฮาไหมคะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ คุณสมคิดค่ะ นี่เป็นดอกคูณบ้านเฮาบ่มีกลิ่นหอมค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะมีกลิ่นหอม เป็นเพิ่นบอกว่าดอกคูณต่างประเทศบ่ ต้นดอกคูณเมืองนอกว่าซั่นเพิ่นว่าต้นหนึ่งก็ราคา ราคาแพงว่าเถอะไปค่ะ ราคาของเขาก็แพง นี่ เขาก็เลยพามื้อนี้พาเลาะคือเก่าล่ะ แต่ว่าเผอิญว่ามาเลาะถึงเจอถือเห็นดอกคูณกำลังบาน ดอกคูณกำลังบานมาก กำลังจะร่วงล่ะค่ะ ก็เลยว่าโอ้มางามแท้ว่าซั่นเข้าไปใกล้ๆหอมหอมหอมอบอวลตลบอบอวนเลยค่ะนี่ มันจะมีสีขาวสีชมพู ที่เห็นนะคะ มีดอกสีขาวแล้วมีดอกสีชมพู แต่ว่าทุกอย่างที่ดอกสีชมพูหั่นข้างบนมันเป็นสีเหลืองจั่งซี้เดะค่ะ ข้างบนก็จะเป็นสีชมพูดอกน้อยๆเขานี่ค่ะก็จะเป็นสีชมพูเลยพอเป็นสีชมพูแล้วออกมาก็จะเป็นดอกสีชมพูดอกใหญ่เขานะคะ แต่ตัวนี้นี่ข้างบนจะเป็นสีเหลืองพอออกมาบานเต็มที่ถึงจะเป็นสีขาว แต่ก็หอมมากค่ะ หอมกลิ่นหอมมาก ตัวนี้จะเป็น อ่า ตัวนี้เป็นเกสรแหละแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นฟักของเขาค่ะ ฟักเขาด้วยค่ะ นี่ฟักกำลังออกฟักค่ะ แต่ว่าต้นนี้ โอ้เป็นพุ่มใหญ่พุ่นนี่ค่ะ พุ่มใหญ่มาก เขาก็เลยเอามาให้เบิ่งช่อหนึ่งค่ะ ช่อหนึ่ง หอมหอม หอมหอมสวยๆงามๆหอมคักค่ะ ดอกคูณมันก็ออกแต่ว่าถึงจะเป็นพันธุ์ใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะมันก็จะออกอยู่ช่วงเดียวกันไหมค่ะ คือออกอยู่ช่วงเดือนมีนาเมษานี่แหละค่ะ คือกันเบิดเลย ดอกคูณเนี่ย
โอ้ย ดอกไม้สิบ่บังจอรถบ่น้อยาย
เอา บ่บังดอกค่ะดิ
เอาเอาเอา
เห็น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 อยู่
บ่ เอาเฉพาะใบไม้นะติดใบไม้นะ มันมัน
ไม่บัง
บ่ให้บังหน้าหน้าจอโทรศัพท์
ไอ้
มันจะบ่เห็น
ดอกไม้อลาอลามสีเหลืองอลาอลาม แต่ว่ามันก็ความงามของมันก็ งามต่างกันอยู่ดอกว่าสีเหลืองมันก็คือเหลืองมาก เอาไว้ละ
บ่บังบ่บัง บ่บังคน
มันบ่บัง
เอาออกซะบัดนี้เอาใบไม้นั่นทิ่มลงนั่นตั้ง
จะเห็นว่า อัน ดอกเขาก็ใหญ่ต่างกันเด้ค่ะ ดอกใหญ่ต่างกันมาก นี่ดอกคูณสีขาว กลิ่นหอมนะคะนี่กลิ่นหอมมากสีขาวนี่กลิ่นหอม แต่ว่าตัวนี้นี่ดอกคูณบ้านเฮาปกติ แต่ว่าสีเขาก็สวยสดดีนะคะ สวยงาม ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ
แล้วนี่บ่มีข้าวโพดต้มขายข้างทางบ่น้อ
คุณหมายค่ะ
เพิ่นว่ามันเพิ่นเฮ็ดไร่ข้าวโพดอยู่
ตอนนี้กำลังพาเลาะลองชมวิวทิวทัศน์ เจออิหยังงามๆก็จะลงไปเอามาให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ดอกคูณก็ไปเอามาให้เบิ่งอยู่ข้างทางเลยค่ะ ออกมาจากบ้านบ่ไกลก็เลยเห็นกำลังงามพอดี อ่า สวัสดีค่ะนะคะ ไปไหนเนาะค่ะมื้อนี้ว่าซั่นค่ะ
ไป อั่น ทางท่าบ่อพู้นล่ะครับ แต่ว่าสิเข้าบ้านผือ
ส้มซ่าพาตะลุยบัดนี้แม่นบ่นี่โอ้ตัวหนังสือมันน้อยหลาย
เออ
เออส้มซ่าพาตะลุยมาน้องส้ม
แต่ เข้าบ้านผือ เข้าบ้านผือ
น้องส้มน้องส้มนี่ว่าค่ะน้องส้มนี่แม่จะให้เบิ่งอันหนึงน้องส้มเอ้ยแต่สะอ่อนแห้งนี่นี่น้องส้มดูนี่ดอกคูณดอกคูณสีขาวงามงามหอมพอเห็นบ่คะนี่น้องส้มเห็นบ่เป็นดอกคูณสีขาวแล้วก็สวยด้วย นี่สวยหอมพร้อมนี่หอมหอมหอมคักหอมลึกๆนะคะ นี่เป็นกลิ่นหอมที่หอมลึกๆมากเลยค่ะนี่ดอกของเขาสวยงาม ตอนนี้เรากำลังพาเดินทางแหละค่ะ เดินทางไปพร้อมกับ ดอกไม้สวยๆงามๆเดี๋ยวโอ้ทางแห่ทางดาก
ประตูแอด
อืม อืม สวยงามค่ะ โอ้ย สวยสิหลายก็ได้จักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเดะกำลังพะเลาะพะลองเด้อพี่น้องเผอิญมาเห็นดอกคูณดอกคูณสองชนิดมันต่างกันแล้วก็ไปเห็นนั่นดอกคูณเครื่องมันร้อนก็สะดุดไปเรื่อย สวัสดีค่ะบ่าวแอ
อิหยังคือง่วงนอนแท้น้อเนี่ยเนาะ
ขอบคุณเด้อค่ะบ่าวแอบ่าวแอนี่คือดอกคูณสีเหลืองบ้านเฮาปกติ ตัวนี้เป็นดอกคูณสีขาวไหม เคยเห็นบ่ค่ะบ่าวแอนี่ดอกคูณสีขาว แต่ก็กลิ่นหอมหอมเด้อค่ะบ่าวแอกลิ่นหอมมากสีขาวเนี่ยจะกลิ่นหอมมากนะคะนะหอมเลยค่ะ เหลืองสวยงามซื่อๆแต่บ่มีกลิ่นหอมก็คือสีขาวตัวสีขาวนี่จะกินแต่จะมีกลิ่นหอมแล้วก็สวยงาม แต่ว่าดอกสีเหลืองโอ้โหมันก็เหลืองอร่ามสวยงามเนาะ
รถของหวานนั่น
อืมรสของหวานรสของหวาน
อ๋อรถมันรถมัน
โอ้รสมันบ่รสแป้งรสแป้งรสแป้ง
เออ <laughs>
รสแป้ง ครัวไทยในต่างแดนสวัสดีค่ะนะหันเครื่องออกจากอันแอร์ก็บ่ได้ เพราะว่าเครื่องออกจากแอร์ปั๊บนี่มันก็จะอัน โอ้ยมือไปกดผิดเด้อค่ะน้องอู ไปกดผิดแหม
มันสั่นรถมันสั่น
เออ ไปยกเลิกข้อความว่าสิติด อันว่าสิติดประแจให้น้องอูต้องขอประทานอภัยมืออันมันคะมันนั่งเทิงรถแหมค่ะน้องอู
โซเฟอร์บ่ดีขับรถติงโพด
โอ๊ย เออ ติงน้องเน่งน้องเน่งหลาย
ขับรถหัวควายโพด
เออ พอมาเฮ็ดอันว่าสิติดประแจให้น้องอูว่าซั่นไปเอานำออกว่าซั่นโอ้ เงือดแห้ง เงือดหลาย นี่ค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ น้องอูค่ะ น้องอูน้องอูอันนี้คือดอกคูณบ้านเฮาเด้นี่ดอกคูณไทยเฮาเนาะแต่ว่าดอกคูณตัวนี้นี่มีกลิ่นหอมมาก เคยเห็นไหมคะ ดอกคูณสีขาว แต่ข้างบนมันก็จะสีเหลืองสิล่ะเพราะมันบานออกมาหน่อยนึงมันจะสีเหลืองแล้วก็ออกบานเต็มที่จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ มีกลิ่นหอมมากค่ะนี่กลิ่นหอมกลิ่นหอมอีหลีค่ะ ดอกคูณสีขาวเนี่ย เอาอันเอาออกจากอันแผลบ่ได้ไหมโทรศัพท์ นี่ดอกคูณสีขาว มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมดีมากกลิ่นหอม หอมคักหอมแน่ เดินทางเลาะล่องนำป่านำเขาจักหน่อยหนึ่งอากาศก็ร้อนอยู่ดอกค่ะมื้อนี้ค่ะ เครื่องก็เลยสะดุดไปนำ อากาศมันร้อนหลาย พอมาเห็นดอกคูณก็ตาสะออนเนาะ นี่ดอกคูณสีขาวกับสีเหลืองอยู่นำกัน
แต่ว่าก็กลิ่นหอมอ่อนๆโชยเข้าหูดังหูดังอยู่เดะ
เออ มันกลิ่นหอมอ่อนๆนั่นแหละ กลิ่น
ก็ชื่นใจอยู่
กลิ่นหอมอ่อนๆลึกๆ กลิ่นไม่ฉุน แต่เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ
อืมชื่นใจชื่นใจ
อืม เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนั่นแหละคันเพิ่นสกัดเป็นน้ำหอมก็คือสิดีคือว่าน่ะ
แบบนี้โอเคเลยกลิ่นนี้นะ
คันคันนั่นเนาะคัน เขาเอิ้นว่า โรงงานที่เพิ่นเก่งๆบริษัท
โอ
ที่เพิ่นเฮ็ดน้ำหอมน่ะเพิ่นก็สกัดเอา
้ โอ้
กลิ่นหอมนะคะหอม แต่ว่าเคยเห็นอยู่เดะ เคยเห็นไอ้มันเป็นกลิ่นเขาบอกว่า กลิ่นน้ำหอมดอกคูณว่าซั่นมันมีบ่ข้อยก็ไปดมดอกคูณเนาะแต่กี้บ่เคยเจอ
กลิ่นลาเวนเดอร์
บ่เคยเจอดอกคูณกลิ่นหอมน่ะนะมีแต่ดอกคูณสีเหลืองๆจั่งซี้มันบ่หอม พอมาเจอพอมาเจอมื้อนั้นไปในงาน งานทุ่งเนาะ ไปตรงเขาเจ้าเอาต้นไม้มาปลูกแหมเขาเจ้าว่าต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่
ต้นไม้มาขาย
โอ้ยราคาแพงมากเลยเดะค่ะนี่ต้นดอกคูณสีขาวนี่ จะมีสีขาวกับสีชมพู สีชมพูเราบ่ได้เอาขึ้นมานำมันมีน้อย แต่ว่าสีนี่นี่เป็นพุ่มบักใหญ่เราเลยขอเพิ่นมาได้อันหนึ่ง ขอมาได้อันพวงหนึ่งว่าถ้าไปเอาของเพิ่นมาพวงหนึ่ง แล้วบัดนี้แต่ว่าสีชมพูมันมีน้อยเราเลยบ่เอาออกจากต้นเขาแต่เพิ่นก็ว่ามันร่วงแล้วล่ะเอาไปได้อยู่ดอกเพิ่นว่าน่ะมันร่วงก็เลยว่าให้เอาไปได้ เพราะว่าแต่ว่ามันก็ความงามนั่นแหละค่ะงามหอมพร้อม
งามอีหลีงามพร้อมนะ
สีชมพูก็หอม สีขาวนี่ก็หอม หอมแบบเดียวกันเลยค่ะ หอมหอมอ่อนๆ กลิ่นหอมอ่อนๆหอมลึกๆนะคะ แต่ว่าดอกเขานี่จะบานใหญ่มาก ใหญ่กว่าเห็นบ่ค่ะ เทียบระหว่างดอกคูณบ้านเฮาสีเหลืองกับดอกคูณ ที่ว่าของต่างประเทศเพิ่นนี่แหม ของต่างประเทศมีแต่แนวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
อืม คือ คิดอยู่เด้อ
เอ้าคิดหยังล่ะพ่อก็บอกว่า
โอ้ จักแหล้วมีแต่แนวใหญ่ใหญ่ว่าซั้นว่า
มีแต่แนวใหญ่ๆเห็นบ่เห็นเห็นผักนอก อันนั้นบ่ผักนอกอิหยังก่อนนะผักนอกอิหยังก่อนฮึ
จักแหล้ว
ผักนอกอันใหญ่ๆน่ะเขาก็ออกเขาก็เอิ้นว่าผักนอกซาอุว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
เออ
อันผักนอกอันใบใหญ่ๆก้านใหญ่ๆนั่นน่ะ เพิ่นก็เอิ้นผักนอกซาอุแต่ผักนอกบ้านเราคือผักนอกธรรมดา เป็นหยังผมคือ ให้ก็คือบ่ได้ไปเกียนำหมู่อ้าวขอโทษเด้อค่ะ อัน อันบ่าวแอ้บ่แม่นว่าบ่ให้เดะให้อยู่ค่ะให้อยู่ค่ะให้อยู่ค่ะอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวน้อยใจค่ะ เพราะว่าอันรถมันสะเทือนเมื่อกี้นี่ไปถูกมือไปกดอิหยังผู้ใดออกไปบุเมื่อกี้นี่แหมนั่งเทิงรถเนาะอันอันได้แล้วเด้อค่ะบ่าวแอ้ค่ะบ่าวแอ้ค่ะ โอ๊ยแม่นบ่ได้ไปแก่ข้อยก็ไปหาเจ้าอยู่อยู่บ้านข้อยก็ไปเบิ่งเจ้าอยู่ อันบ่าวแอ้อัน <laughs> บ่ต้องให้บ่ต้องให้บ่าวแอ้เดี๋ยวให้เอามาอีกจักบ้านก็สิให้อีกหลายบ้านนั่นล่ะได้เลยได้เลยยินดีให้อย่างยิ่งพู้นล่ะค่ะ ยินดีให้ไปแก่ทุกๆท่านอย่างยิ่งนะคะพาเลาะพาลองตัวบ่าวแอ้มามามามื้อนี้พาเลาะพาลอง ชมบรรยากาศกับดอกไม้สวยๆเอามาให้เปรียบเทียบให้เห็นเลยนี่ดอกไม้ดอกคูณคือกันเนาะค่ะเนาะแม้แต่ดอกไม้ก็ยังมีต่างสีเนาะดอกไม้คือกันก็ยังมีต่างสีคือว่าล่ะไปค่ะโอ้ยฝนตกไหมพี่น้องเอ้ยหญ้าเขียวอำทอมแอมแทมขึ้นมาแหมเป็นตางัวเป็นตางัวตาควายเด้อมีหญ้ากินดีนี่นี่ได้แล้วเด้อค่ะบ่าวแอต้องขอประทานอภัยเด้อค่ะบ่าวแอค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจบันน้อยๆของเกียรติน้อย หรือว่าเส้นทางทิวทัศน์นะคะ ตอนนี้ก็พาเลาะพาลองพูดนะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอันอ้อยถือฝนเนี่ยนะคะฝนฝนตกเนาะช่วงมือสองมือนี่นะ
ก้มเบิ่งให้นำแหน่
ฮะ
ก้มเบิ่งให้เรานำแหน่
โอ้ขอบคุณนะคะสติกเกอร์น้องส้มน้องสมน้องสมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะน้องสม
ให้เบิ่ง
อยู่ทางช่องแต่แอดผ้าเลาะ
เออ ให้เบิ่งสองอันแล้วก็ได้เนาะ
อ่าให้มันยกยากมันดึงไปดึงมา
ว่าอย่ามัวต้องดึง เอาคอไปเบิ่งหั้นนะ
โอ้เอาข้อมาเบิ่งสิว่า
เออเอาคอลงไปเบิ่งบ่ต้องดึง
โอ
เอามาใส่คอ
้ โอ้ค่ะโอ้ค่ะโอ้ค่ะได้แล้วค่ะบ่าวแอ้ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ สิพาเอาดอกอันนั้นมาไว้เบิ่งอีก แต่มันเอาได้เดะนี่
ดอกหยัง
ดอกไอ้ที่ข้อยว่ามันงามงามนั่นแหม
ดอกอิหยังก็น้อดอกสีม่วงๆนั่นบ่พวงพวงอิหยังก็พวงคราม
บ่ บ่แม่น
ดอกพวงคราม
อืม นี่ก็ได้นะ ต้นสูงสูงอะแหม
ต้นอิหยังต้นสูงๆ
นี่อะอยู่ทางหน้าเรานี่ล่ะ
เอาเอาลองมาเบิ่งดูต้นทางข้างหน้าเรา
มื้อนี้สิเป็นการนำดอกไม้ขึ้นใส่หน้ารถ ให้
ให้พี่น้องเราได้เบิ่งเนาะ
พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เอ่อ เอาบ่ไอ้อิหยังเกาะดอกเหลืองเหลืองนี่คือดอกอิหยังเกาะ
นี่พี่น้องเราได้
ทองอุไรนี่
ทอง อือทองอุไร
ทองอุไรก็มีหลายพันธุ์คือกันเดะ
ทองอุไร ทอง ทองอุไร ทองหลวง ทองหลาง ดอกทองหลาง
อัน อันเหมือนดอกซากุระนั่นแหม ดอกอิหยังนี่สิ ที่อยู่ทางหน้าน่ะ
โอ้
ดอกไอ้
อันดอกสาบเสือ โอ้ บ่แม่นดอกอิหยังเกาะ เสือโคร่ง
พญาเสือโคร่ง
พญาเสือโคร่ง พญาเสือโคร่ง
เออ
พญาเสือโคร่งมีกลิ่นหอมบ่
ล่ะ ก็บ่รู้แหล้วสิเอามา
มีกลิ่นหอมเนาะ ผู้ใดน้อโทรมาบัดนี้เนาะ ผู้ใดโทรมาน้อ รับบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เมื่อกี้นี่ผู้ใดโทรมาเมื่อกี้นี่
จักแหล้ว
บ่บ่ มีน้อยน้อยหนึ่งนะ ตัวหนังสือน้อยน้อยถ้าเบิ่งบ่ทันเมื่อกี้นี่แหม
ตายุทธ ถ้ามีหนังสือน้อยน้อยคือตายุทธ
อา บ่าวแอ้ได้แล้วค่ะ บ่าวแอ้ไปทางใดน้อ น้อยอกน้อยใจหนีจากยายตาน้อยไปแล้วบ่น้อบ่าวแอ้นี่เนาะ ให้แล้วเด้อค่ะบ่าวแอ้ เม้นมาอีกเทื่อดูค่ะ ก็จะได้ไปแก้คือกันค่ะ
เดี๋ยวสิพาเข้าป่าเข้าดง
อืม เข้าป่าเข้า
หาเก็บเห็ด
เข้าป่าเข้าดงไปซั้นแหล้ว
อู้ย เพิ่นเฮ็ดอิหยังน้อนี่น้อ
โอ้
เอาบ่ เอาบ่
แม่นหยังล่ะ
แหย่ไข่มดแดงบ่
แม่นแม่น
เพิ่นหาเห็ดหรือหาหยังวะ
เพิ่นหาเห็ดหาไข่มดแดง
บ่แม่น แต่ว่าเพิ่นหาอิหยังนี่ล่ะ
หาเห็ดบ่ นี่เด้ มาทางนี้อีกแล้ว
แม่นบ่ ผู้แม่นอีหลี นั่นเด้
โอ้ บ่แม่น ไอ้ ไอ้หอม ไอ้หอม
ฮะ
หอมหอมหอม เดี๋ยวข้อยลงก่อนก็ได้ ค่อยรับลูก
เออๆ เออ ๆ เอา
อ่า โอเค ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อค่ะ ลูกสาวโทรมาค่ะ
เดี๋ยวมี
เผื่อมีพี่น้องด่วน